มาชิมแล้วชิมข้าโคกเลยพี่น้องยังแซ่บ นะฮะ คำใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อเฮ็ดกินเองดอกพี่น้อง เห็ดตะไคร้ ที่เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ควนทุนเลยพี่น้องเอ้ยไอ้นะครับโขกรวมกันนะฮะ ซอยให้ละเอียด เห็ดตะไคร้ ที่เห็ดไข่เลยพี่น้อง ออกใหญ่เลย วัตถุดิบคือเห็ดไข่ หรือเห็ดตะไคร้ เอาไปจีแล้วพี่น้อง ผู้ใด
สั่งกู <laughs> มึงอี
ลุงอีบ่
<laughs>
ย่านกูบ่ไปเช่าบ้านเพิ่นบ่ เอาใส่เล็กปิ้งไปปิ้งบาดเด้
โอ้ยเอา
อ๋อ ต่อไปก็สินำเห็ดไข่มาจีแล้วพี่น้อง มาย่างเลยดอกว่าผิดมาเป็นจี โดยเชฟดำคนเดิมนะฮะ จีก็สิเหี่ยวลงนะพี่น้องเด้อเนี่ยเห็ดไข่เนี่ย นี่คือเห็ดไข่หอม ส่งกลิ่นหอมมากเลยนะฮะ ราคาแพงเนี่ยโลละ300-400เลยพี่น้องเนี่ย เห็ดไข่หรือเห็ดโศกอีสาน ส่วนประกอบของแจ่วเห็ดไข่เราก็มี หอมต้นนะครับ ผักชีนะฮะ ผักชีใบเลื่อยเหี่ยวแสบๆเลยพี่น้อง แล้วก็พริกนี่จะเอาไปเผานะครับให้คุณเชฟดำเผานะฮะ ผงนัวนะฮะ ปลาร้านะปรุงสุกแล้วแล้วก็น้ำปลานะฮะ ตอนนี้ก็ย่างเลยพี่น้อง หาเราไปดูว่าย่างเสร็จขนาดไหนแล้วนะฮะ โอ้เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับ ควนทุนเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดตะไคร้หรือเห็ดไข่นะครับจะมีกลิ่นหอมนะฮะนิยมทำมาเป็นแจ่วนะฮะสำหรับอีสานของเรานะครับ นี่พี่น้องไม่ย่างมันก็จะเหี่ยวลงนะต้นเนาะ นะฮะเชฟดำกำลังย่างอยู่นะฮะเชฟตุ่นนี่แหละฮะ เนี่ย รออีกสักหน่อยก็น่าจะได้ที่แล้วนะ มันหอมแล้วนี่แต่แล้วเราก็จะนำไปโขลกเป็นเจียวเห็ดไข่นะฮะ นี่พี่น้อง พริกกับน้ำมะย่างเหมือนกันครับพี่น้อง นำมาย่างด้วยกันเลยนะพริก หอมมากเลยนะฮะ เริ่มตำเจียวเห็ดไข่เลยพี่น้อง โขลกลงไป พริก
หน่อยป่นเอา เห็ดมันหน่อยเห็ดมันบ่หลายป่นเอามื้อ
นี่ไข่นะพี่น้อง ไข่
จริงก็เฮ็ดแจ่วก็ได้อยู่ ป่นเอา
ใส่ลงไป หอมเด้อพี่น้องหอมนี่ ไข่ ใส่เห็ดลงไป ไปโขลก นี่พี่น้อง
ปาดจังหน่อย
ปาดจังหน่อยเป็นชิ้นๆ ต่อไปก็โขลกให้ละเอียด เสร็จแล้วก็ตามด้วย หอมต้น แล้วก็หอมผักชีไปเรื่อย ใส่ลงไปนะครับโขลกรวมกันนะฮะ ซอยให้ละเอียด นะพี่น้อง นี่นะครับ ใช้หอมได้หลายกระแสบหลายพี่น้อง ต่อไป ตามด้วยน้ำปลาร้าปรุงสด ปลาแดกนะพี่น้อง น้ำปลาร้าคือเนาะ น้ำปลาร้าปรุงสดเนี่ยใส่ นี่เป็นแจ่วเห็ดตะไคร้
เกลือ
เห็นไหมพี่น้อง เชฟดำแกจะใส่เกลือเล็กน้อย ขั้นตอนต่อไปก็ จุ๊บเจ้าให้เข้ากัน ใส่น้ำปลาบ่
ว่าใส่เกลือล่ะ
ใส่เกลือแล้วก็สิบ่ใส่น้ำปลาได้พี่น้องอาหารอีสานนี่ อาหารอีสานนี่ถ้าใส่เกลือแล้วจะไม่ใส่น้ำปลานะ
สูตรโบราณชูรสก็บ่ใส่
ชูรสก็ไม่ใส่นะ <laughs> หรือเปล่านะครับ ขาดไปเลยคือปลาร้าปลาแดกเนี่ยพี่น้อง นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ชิมเลยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวผมจะชิมเองนะฮะก่อนปิดคลิป
มั่นใจนะ
มาชิมแล้วชิมข้าโคกเลยพี่น้องเนี่ยแซ่บ นะฮะ ทำยังไงนะพี่น้องเนาะขออนุญาตเด้อเฮ็ดกินเองดอกพี่น้อง นี่ จับพี่น้อง แล้วใจติดตามครับฝากกันชิมหน่อยครับพี่น้อง สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ